มันก็บ่คือเก่าและล่ะเอ้ยตอนนี้กูก็ได้รับเงินเดือนผู้เขาแล้ว
มันบ่
ฉันเขาว่าเขาเกิดความแม่มกูละ
อืมว่าน่านตายแต่ฉันดอกคั่นนะ
อืมอีกโดนอยู่
บ่
อืมไปจะไหนมาจะไหน
เฮ้ยพุ่นเดี๋ยวมาแต่ในเมืองนะฮะเล่นสาว
อยู่ผู้เดียวก็สบายใจอยู่ดอกถูกต้องเป็นฟังเป็นสาแล้วก็
ตา
เอาโอ้ว่าไหนลูก
เฮ้ยตกมาปีนี้เจ้าคือเฒ่าหลายเติบแท้
เอา นัดกันน่ะ
แม่นก็ผู้ใหญ่
มันก็บ่คือเก่าและล่ะเอ้ยตอนนี้กูก็ได้รับเงินเดือนผู้เขาแล้ว
มันบ่
ฉันเขาว่าเขาเกิดความแม่มกูละ
อืมว่าน่านตายแต่ฉันดอกคั่นนะ
อืมอีกโดนอยู่
บ่
อืมไปจะไหนมาจะไหน
เฮ้ยพุ่นเดี๋ยวมาแต่ในเมืองนะฮะเล่นสาว
เออเบิดเวียกเนาะ
อืมแต่บ่คือเจ้านอนนอนเสียคำเจ้าของเล่นอยู่เฮียน
อุ้ยอยู่ผู้เดียวแล้วโอ้ยสบายใจ
ลูกหลานเจ้าไปใส่เบิดลูกหลาน
โอ้ยลูกหลานก็อยู่กรุงเทพพู้นแหละเป็นฟังเป็นฝาหมดแล้ว
บ่
บักนึงก็เป็นนายตำรวจอีนึงก็เป็นนักพยาบาล
อืมลูกเต้าเจ้ากับได้เป็นเจ้าเป็นนายเบิดแต่เขาก็บ่เอาเจ้าไปเลี้ยง
เอาอยู่เด้แต่ว่าตาบ่ไป
อืมคือบ่ไป
อ๋ออีนึงก็ว่าพ่อไปอยู่น้องฉันบักนึงกับพ่อมาอยู่นำผมย่างไปยากกันไปยากยากกันมาห่วยย่านเด็กน้อยมันลำบากใจกูตัดสินใจแม่งอยู่ผู้เดียวนี่ละนั่นละตอนนี้สุขภาพร่างกายตาก็ไม่ค่อยดีปานใด
อืม ห่วยบ่ค่อยดีแนวใดคือเห็นแข็งแรงดีอยู่
มันก็แม่นอยู่ก็เสียมันแปลกๆเด้หำ
แปลกๆจั่งใด
ฟังเด้อ
อืม
มันมีโรคอันนึงที่ว่าตานี่มักเป็น
โรคอิหยัง
เวลาตานั่งอยู่นี่เนาะเวลาตาลุกขึ้นครับมันยืนนู่นแหม
ห่วย
แปลกบ่มึงว่า
เจ้าเคยเห็นคนยืนอยู่ซื่อล้มบ่
มันล่มลูกแขนแม่ตาละเล่นงา
อืม
<laughs> แค่ที่ละอาการตามันแย่ๆอยู่ลูก
อืม แย่ๆจั่งใดอีกบัดนี้
อาการตาเป็นแบบบ่คือบ้านบ่คือเมืองเขาได้หำ
บ่คือแนวใดล่ะบัดนี้
ขาข้างนี้ไง
อืม
มันสั่นมันเป็นปวดปวดขาปวดแข้งเนี่ยขาข้างนี้
บ่
ขาข้างนี้มันเป็นอย่างนี้ขนาดมันเกิดพร้อมกันมาพร้อมกันมันยังบ่ชัดกัน
น้อย โอ้ยหนีดอกอยู่นำเจ้าโดนสิเป็นบ้านำเจ้าสมพ่อแม่ลูกเต้าบ่อยากเอาอยู่ไปนำ
มานั่งฟังอาการตายอยู่วะ
บ่บ่บ่เดี๋ยวสิเป็นบ้านำเจ้าล่ะ
นี่แหละกูว่าผู้ใดฟังก็บ่เข้าใจกูจักคนเขาหาว่ากูบ้า